สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันพุธที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกแปด พี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้พี่น้อง เลขบนนี่มันออกกันหนึ่งสามสามนี่ อันสองตัวมันก็ออกสามสาม ส่วนเลขล่างนี่มันออกกัน สองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะออกสองหนึ่งเนาะพี่น้องเด้อ เลขเล่าแม่พี่น้อง คือเบิ่นดีแท้ เบิ่นหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามเบิ่นสามสามสองเถี่ย เดือนนี้คือเบิ่นได้เบิ่นดีแท้ เลขมีที่มาพี่น้องเขาตัดตัวร่องบ่เขาตัวเน้น มือวันศุกร์บัดเขาเขาตัวร่องเขาหกสองตรงๆเห็นบ่ เดี๋ยวสิเทียบให้เบิ่ง เขาหกสองตรงๆบัดนี้เมื่อคืนนี่ก็เขาตัวร่องอีก แต่เป็นตัวกลับบัดนี้ เลขมีที่มา ก็สิบอกก็สิแจ้งพี่น้องเฮาตรงๆสิล่ะ เขาตัวกลับก็คือเขาตัวกลับนั่นล่ะพี่น้อง นี่ เขาตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับ เลขวิ่งหนึ่งกับ หนึ่งกับห้าเขาหนึ่งเขาตัวเน้น จับคู่กับเขาตัวร่อง เพิ่นไปเน้นหนึ่งสี่เพี่ กับห้าสองเพี่ เมื่อวันศุกร์กับเขาเขาตรงๆกับเป็นตัวร่องอีกเขาตัดตัวร่องได้พี่น้องได้ เลขมีที่มาน่ะเขาสองงวดติด เขาตัดตัวร่อง อ่ะพี่น้องมาเบิ่งไปน้ำกันว่าสิได้ตัวใด เข้าสองงวดติดเข้าตัดตัวร่อง บ่เข้าตัวเน้น ยี่สิบหก อืม เป็นอย่างนอกบักหลากันเนาะ ใช่ละ ลาวเลขมีที่มาเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างคือเก่าหั่นล่ะ ยังติดสองมาอีก หกงวดก็เคยมาเด้อบักสองนี่ พี่น้องเฮาจะปาจะถิ่มบักสอง เพิ่นยังเน้นสองอีกอยู่เอ้าคือจังวงหน่อยซะเนาะ เอาคือเก่า เน้นสองเด้อพี่น้องเด้อ สองศูนย์ สองสาม สองหนึ่งมันออกไปแล้วเพิ่นขามตัวนี้ สองสี่ สองห้า โอ้สอง สองเจ็ด พี่น้องระวังสองหกนี่ถ้าเพิ่นจับขามนี่ สองหกนี่ก็ขยันแต่ดิ สองหกหกสองนี่ มาดีแท้ๆดิ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด ส่วนเลขสามตัว แปด สอง สาม หก สอง เจ็ด คือเก่าล่ะพี่น้องเพิ่นเน้นติดสองคือเก่าล่ะคืองวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันเน้นติด หาติดหนึ่งเนาะงวดนี้เน้น เอาตัวเพิ่นมักเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเพิ่นมัก สองสามสองเจ็ดนี่แหละ ก็อย่าลืมตัวกันตัวรองเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปครับ อ่ะพี่น้องเข้ามาทวนกัน ลาวพัฒนาเลขมีที่มาวันพุธที่ยี่สิบหกนี่ บนล่างเพิ่นให้สองกับเก้าเพิ่นเน้นสองร่องเก้า ส่วนจับคู่นี่ก็แม่นสองศูนย์สองสามสองสี่ สองห้าสองเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ด ส่วนเลขสามตัวนี่แปดสองสาม หกสองเจ็ด งวดนี้เพิ่นเน้นติดสองหมดเลย สองสามสองเจ็ดตัวเน้นตัวเด่นของเพิ่น แต่ว่าเขาตัดตัวร่องสองงวดได้พี่น้องเด้อตัวกันตัวร่องก็จะลืม เขามักเขาชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเขาก็ผ่านเนาะพี่น้อง ขอย้ำตัวกันตัวร่องพี่น้องเขาตัดตัวร่องสองงวดติดล่ะบ่ได้เข้าตัวเน้นเลย บ่ได้เข้าตัวเพิ่นมักเลย ขอบคุณอาจารย์นั่นแหละครับผมขอให้พี่น้องเฮามั่นหมานกัน เฮงๆรวยๆสู่ผู้สู่คนที่เบิ่งคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยได้พี่น้องเด้อ พอมีกำลังใจให้แน่จักเล็กจักน้อย ขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามาเบิ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม